ครับสวัสดีครับนี่ก็คือคลิปเดิมนะครับตั้งแต่คืนเมื่อวานนะครับก็ทางเพจหมอปุณนะครับก็อยากให้ความรู้ในเรื่องของการบูชาพระราหูนะครับโดยดวงดาวนะครับของดาวพระราหูเนี่ยไม่ว่าคุณจะเกิดในเดือนอะไรหรือว่าวันไหนนะครับดวงชะตาเนี่ย โดยพื้นฐานของดวงดาวเนี่ยครับดาวพระราหูก็จะโคจรทับบางคนก็ไม่รู้นะครับบางคนก็จะดูทักษาลัคนานะครับบางวันบางเดือนนะครับดาวมันโคจรไปทับดวงดาวในตำแหน่งของลัคนาราศีเกิดคุณนะครับคุณอาจจะไม่ได้มีความรู้ในเรื่องของตัวเลขและดวงดาวของโหราศาสตร์นะครับปัจจุบันนะครับคนก็ให้ความสำคัญในเรื่องของการไหว้พระราหูนะครับเนื่องจากเป็นเทพเจ้าแห่งความพลิกผันนะครับ หลายๆคนนะครับแก้ไขเลือกพระราหูแก้ไขในเรื่องของสุขภาพนะครับขอพรให้กับ ญาติพี่น้องให้กับคนที่เรารักให้กับพ่อกับแม่ของเรานะครับบางคนสายมูนะครับเกี่ยวข้องในเรื่องของโชคลาภนะครับการได้มาซึ่งทรัพย์สินเงินทองที่ได้มาแบบฟุกๆการเสี่ยงโชคหรือรวมไปถึงแม่ค้าออนไลน์นะครับการค้าการไกลการออนไลน์นะครับหรือเจ้าของผับบาร์อาบอบนวดนะครับ ซึ่งการไหว้พระราหูนะครับก็สามารถไปไหว้ที่วัดที่มีพระราหูได้นะครับการถวายของดำ8อย่างหรือ12อย่างนะครับเป็นผลไม้แบนซุปไก่นะครับ โค้กนะครับหรือขนมนมเนยที่เป็นสีดำนะครับผลไม้ที่เป็นสีดำสามารถนำมาถวายได้นะครับหรือใครนะครับงบน้อยนะครับก็อาจจะเป็นการสวดมนต์โดยสวดบทพระราหูนะครับเดี๋ยวผมจะแนบไว้ที่ใต้คลิปนี้ได้นะครับการไหว้นะครับต้องมีความศรัทธานะครับต้องเชื่อในสิ่งที่เราขอพรในสิ่งที่เราทำว่ามันจะมีความสำเร็จและเกิดปาฏิหาริย์เกิดขึ้นจริงๆนะครับหรือใครนะครับบ้านไม่ได้อยู่ใกล้สถานที่ที่ไปไหว้พระราหูได้นะครับก็สามารถไหว้กลางแจ้งได้นะครับเวลาที่ดีก็อาจจะเป็นช่วงประมาณ 2 ทุ่มนะครับ12 นาทีอะไรประมาณนี้นะครับสามารถทำได้เองที่บ้านได้นะครับโดยหันหน้าไปทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือนะครับคือทิศของพระราหูโดยตรงนะครับแล้วที่สำคัญนะครับเราไม่ต้องซีเรียสนะครับพอธูปหมดแล้วนะครับสามารถ ลามากินได้เพื่อเป็นสิริมงคลและเป็นยาให้เราได้นะครับแต่ของไหว้นะครับที่ไม่ควรที่รับประทานได้เลยนะครับก็คือของที่ไหว้ที่อยู่ในกระทงนะครับของสัมภเวสีนะครับที่เขาไหว้กลางแจ้งสัมภเวสีนั้นนะครับและของที่ไม่ได้แช่ตู้เย็นนะครับเพราะเดี๋ยวท้องเสียนะครับเดี๋ยวครับทางเพจก็ได้แนบบทสวดนี้นะครับสามารถสวดได้นะครับทุกคนมูปังนะครับศรัทธานะครับย่อมเกิดปาฏิหาริย์สาธุครับ